เอาดิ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 เอายาเยอะยาเยอะเกิน
บินขึ้นเสียเฮ้ย
ยาเยอะเกินเกือบตาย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 
มึงเต้นแม่มึงไง มึงว่างเหรอว่างก็ทำมาหาแดกซะไอ้เหี้ยไปทำงานทำการยัง
เขาแจกเขาแจก
ตรงกลางตรงกลาง
มัวแต่เรียนออนไลน์
เราต้องเก็บ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
แน่นอนอะไรสนุกมาก
ใครเขาเล่นอีกเต้น
ตีป้อมสิพี่โอ้อะไรวะ
มีอะไรวะคิดจะตายอยู่แล้วบอกตัวเองไหมครับมีบ้างนะมึงอ่ะ โอ้ยมันยังไม่หยุดเต้นเหรอ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเอาดิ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 โอ
โอ้ย พ่อ
โอ้ย
แม่มึง
้แรงเกินแรงเกินแรงเกินกลับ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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ยังไม่เลิกเต้นอีก
<laughs>
ทำไมเอ้ย
เขาเขาแจกท่าเต้นพี่ต้องเต้นเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ใช้
โอ้ย ว้า
แตก ขายลิที
อะไรวะเนี่ย
เยอะขนาดนี้
เนี่ยพี่น้ำพี่เรียกไปมาทำไม
กูไม่ได้เรียกเลยมึงดู
พ่อมึง
ดินมึงถอย
เออตายหานะตายหาคนแรกนะตายหาคนแรกนะบอกเลย
ก็ อะไรอะไรสำหรับพี่ไม่มีคำว่า First Blood
อืมจริงเปล่า
สำหรับผม
ตุบ
นี่ไง
เฟิร์สบัตรต้นเกม
กลัวแล้ว
<laughs> แล้วเราไม่คนแรกไม่มี first blood
มันแม่นจังวะ ยังเดียวไม่ไม่มีไม่มี
กู
เมื่อกี้มันลมแดด
กูถ่ายตานี้ไว้
เมื่อกี้ลมแดดลมแดดลมแดด
พี่น่าจะ
กูถูกแล้วกูถ่ายตานี้ไว้
พี่น่าจะอัดคลิปเนาะ
อะไรนะ
พี่โอมน่าจะอัดคลิปพี่โอมน่าจะอัดคลิป
ไม่ได้ถ่ายตานี้ไว้ถูกแล้ว
อืมข่าวดีนะคะอ่านได้หมดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่างนั้นสิ
<laughs> ทุกประโยคนะคะ
สวย
พี่มี
<laughs>